โอเค ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่ผม AutoPHG นะ วันนี้เราก็จะมาประจานพวกคนชอบปากดีนะครับ เนี่ย มันด่าผมว่า noob เนี่ยดำด้วยโอ้โห อะไรเนี่ย noob noob โอเมนโออะไรเนี่ย trash เนี่ย เดี๋ยว never use Omen again what อะไรเนี่ยทำไมต้องด่าด้วยวะ เนี่ยเอานิสัยกันนะครับ เนี่ย อะไรความถนัดของคนเรามันไม่เหมือนกันเว้ยเฮียทำไมมันต้องมาด่าด้วยวะนะครับดูผมประจานด้วยนะครับ ผมขอประจานนะ ไอ้พวกขยะสังคมเกมเนี่ย ชอบปากดีอ่ะ ไม่ด่าครับว่า noob อีกโอ้อะไรเนี่ยทำไมต้องมาด่าผมด้วยครับ ผมก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ ผมเล่นของผมเองทำไมต้องมาด่าผมด้วยครับ
One enemy remaining.
เนี่ย
I see the spike.
นี่เลิกด่าได้ยังให้ไอ้สัตว์
If I kill all the enemies myself,
ลน เลน่า
I apologize.
แฮวาสฮาร์ทูชูด
I have trouble sharing.
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วคนบางคนก็มาด่าว่า เฮ้ย ก่อนจะด่าคนอื่นมาดูตัวเองก่อนดิ แล้วทำไมครับ เขามีสิทธิ์อะไรมาด่าครับ ฮะ ผมก็เล่นของผมอยู่ดีๆเนี่ย ความถนัดของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ผมเอาโอเมนมาฝึกนะฮะ ฮะทำไมต้องมาด่าด้วย That's cute cute อะไรวะ เนี่ยไอสัตว์ไอพวกคนปากดีไอเหี้ยไปลงนรก เอ้ยขอโทษสำหรับการด่าเกินครับ ไอพวกปากดีนะครับ เนี่ย มันด่าว่าหนูโอ้โห อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เนี่ยไอพวกขยะสังคมเก่งมันเนี่ย
One enemy remaining.
ชอบปากดีฟังคนนะ ปากดียันเสือกปากดีด่าคนอื่นเสือกกากเอง แต่นี่ผมด่าอะไรมันไม่ได้เพราะผมก็เอาโอเมนมาฝึกด้วย แค่เอามาฝึกมันผิดด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยกูถามหน่อยดิ
You failed.
เออชนะ คือผมถามหน่อยดิ ผมผิดอะไรวะ เออ ผมก็เล่นของผมอยู่ดีๆนะฮะ แล้วความถนัดของคนเรามันไม่เหมือนกันด้วยนะครับ พอแล้วไม่อยากพูดซ้ำแล้ว แต่คือแบบมันอึดอัดว่ะไอ้เหี้ยไอ้พวกขยะสังคมเอ้ย